ทางเดิมเปล่าโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ไอ้ละวะบอกให้หมอเปิดดีกว่า
ทักอะไรทักทำการตลาดดี
เดี๋ยวไม่เอาก่อนแป๊บนึงอย่าเพิ่ง
เออ งั้นไปเลยกดเลยไป
มากดแล้ว
เดิน
เดินเลย เกมไวเกมเออเออติดอะไรนี่
เอาไฟกลับมาหน่อยเอาไฟมาหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวนั้น ลองติดลองติด
เอา
ฮะ
ไปทางไหนหมอกที่หมอกไปเดินบันได
เดินตรงไปเลย ตรงไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
นี่เหรอ
ใช่เดินตรงไปเลยยาวๆไปเลยมันจะมีทางแยกอยู่แยกซ้ายอ่ะนะ
เอา
เฮ้ยเอ้า
เนี่ย
เอ้าอยู่แม็กก็หายไปอ่ะ
อันนี้เอาตะเกียงไปเลย
เฮ้ยแล้วทำไมเราอยู่คนเดียวอ่ะ
เอาไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวเราหาทางเราต้องหาทาง เฮ้ย
เอา
อะไรวะเนี่ยมีบันไดด้วยใช่ไหมเนี่ยที่หมอกมาเนี่ย
ใช่ใช่นั่นแหละ
ชิบหายแล้ว
เอา
เอาเอาเอา
มันแยกมันน่าจะจับเราแยกแน่เลย มันจะเล่นเหรอ
เอาหมอก
อะไร
หมอกอยู่ไหนอ่ะ
เกมอยู่ในเกม
ไม่ไม่เอาดีๆไม่เอาดีๆอยู่ห้องไหน
เฮ้ยเฮ้ยใครรักซอมบี้ไป เอาเนี่ยเอา
แม็กเราอยู่ไหนได้ไหม
หมอกวาร์ปไปอีกที่หนึ่งใช่ไหม
เนี่ยเราวาร์ปมาฮ่องกง
เออแสดงว่าพวกเราอุ้ย
ฮ่องกง
แม็กขอเราไม่เห็นวับเลยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เอ้าเรากลับมาแล้วเรากลับมาแล้วทุกคน
ไหนอ่ะ
เรากลับมาตรง ท่อแล้ว ทุกคนอยู่ไหน
นะ
เดี๋ยวไปหา
มืดมากมองไม่เห็น
อยู่ในกรง
เฮ้ยทักทักกลับมาทักหันหลังกลับมา เออนี่แหละหมอกกลับมายังหมอก
ไปหนึ่งนะ
หมอกหาทาง
เออเมื่อกี้เราไปไหนไม่รู้อ่ะ
หมอกหาทางเดินกลับมา
เนี่ยทางไหนอะเราไม่รู้
ทักเดินนำนี้ทักมีไฟ
ได้ได้แม็กแม็กยามาหน่อยเลย
นี่ขี่เหรอ
แป๊บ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 โอ้ยติดเดี๋ยวเราเดินนำก็ได้
โอ้ติดแม็กนั่งยองก่อนดิ
อ่ะ
เอาทำไมไม่นั่งยองอ่ะ
เอานี่ไฟหมอกนี่ ทักเดินทักเดินไป
ฮะ
ได้ได้ได้
ไฟหมอกหมอก
เอาติดอ่ะมันติดแม็กอ่ะ
เดือนเดินนำเอง
มันติดแม็กเอาเข้าไม่ได้
ทักเอาไฟนี้ไปด้วย
ไปอยู่ไหน
ได้ได้ได้เอาฮือ
คน
เราจะหยิบยังไง
หยิบเลย
เอาโอ้โอ้
เฮ้ยทุบก่อน
เออเนี่ยเนี่ยเราเออเรากับแม็กอยู่นี่นี่แหละ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แป๊บแป๊บต้องหาหมอกก่อนหมอกกลับมายัง
ที่ไหนนี่
แต่เรายังไม่เจอทาง
หมอกลองหาทางออกดูหมอก
เห็นเกมไม่มีบอกอะ
ถือไฟ ลองเดินมันจะเดินหมอกแล้วเดินเดินไปเดินมานี่มี แล้วก็เจอทางมันแล้วก็มันว้าอุ้ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
แป๊บนึงแม็กเดี๋ยว
อุ้ยทักทักทักตีมันนี่ทัก
เดี๋ยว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 เราค้างอยู่
แล้วทักทำออกเหรอทักออกเหรอ
เออเมื่อกี้ออกจากเออเมื่อกี้เรา
เพื่อ
ไปหน้าเดสก์ท็อปเฉยๆเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โดนซอมบี้กัดเนี่ยทัก
เราโดนเหรอ
เออ
ไม่ไม่ตีเราหน่อยอ่ะ
ตีแล้ว นี่เดินห้องนี้ก่อนห้องนี้ก่อน
โอ้ยซอมบี้ คืออะไรอ่ะเอ้าไม่ได้บอกอยู่ไหนอ่ะ เพื่อน รอนายก่อนนะ
ใจเย็นตามาช่วยหาทาง
<laughs> อุ้ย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 
อุ้ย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 อะไร
ไอ้ทับเก่งอะเฮ้ยออกไม่ได้ออกไม่ได้
เอาติดเลยดิเอา
เอาไฟกลับมาก่อน ทักมาเร็ว
หลังแถวแถวเนี่ยทางออกมันมีอยู่ตัวนึง
เฮ้ยมันต้องมีรหัสอะรหัสลับอะไรอีกอะ มันเข้ายากจริงๆเว้ย หารหัสลับเร็วทัก มันมันต้องมีรหัสลับอะเพื่อเอากุญแจช่วยหมอกอะ
ได้
หมอกยังไม่เจอทางออกใช่ไหมหมอก
บอกติดคุกเหรอ
ฮะ
ยังยังไม่เจอทางออกใช่ไหม
โอ้ยมันติดแล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้ยอะไรอะไรโผล่วะ
เฮ้ยต้องที่ช่วยหมอกทัก
จะเข้ามาแล้ว
อยู่ไหน
เข้ามาห้องไหนไม่รู้อะห้องที่มันมีไฟ
อ้าว
เฮ้ยนี่เจอกุญแจแล้ว
มันไงเกมนี้จับพวกเราแยก อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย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 
<laughs>
โอ้ยมันติดอะไรดิโอ้
โอ้ยตกใจ
มันเข้าออกไม่ได้
อันนี้ตกใจจริงอันนี้ตกใจจริงเพิ่มเสียงทักก่อน
ใช่เราเราเราเจอกุญแจ
เฮ้ยอะไรนี่ เฮ้ยเราได้เราได้อะไรวะชุดเหรอ มึงชุดอะไร
อุ้ยอุ้ยอุ้ย What the fuck อะไรวะ
ไหนทักมาห้องนี้ดิ
ก่อนเกิด
ไหนรหัสผ่านอ่ะแล้วไฟทักอ่ะ
เอ้ยแม็กเรามองไม่เห็น
หยิบไฟดิทักไฟทักไปไหนอ่ะ นั่นแหละ
โอ้
โอ้ยจะมาสู้กันแล้ว
โอ
เฮ้ยไห้นหารหัสผ่านช่วยกันหารหัสผ่านก่อน
ยมันติด มันติดอะไรวะเนี่ย
ไหนรหัสอ่ะหมอกหมอกรู้รหัสไหม
ตัว
ห้องนี้แน่เลยทัก ทักห้องนี้แน่เลย ห้องนี้แน่เลย
อุ้ย ตกใจตกใจ
ห้องนี้แน่เลย
<laughs>
เดี๋ยวทำลายก่อน
โอ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย
มองไม่เห็นเลยเว้ย เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ใครทำแบบวะ
อ๋อนี่กระเป๋า ไหนรหัสอ่ะ แล้วทักเอาไฟโอ้
หลาดไหนอะไม่เห็นมีเลย
มันต้องมีรหัสปลดกุญแจหมอกหมอกเห็นเป็นอะไรเป็นตัวเลขไหมหมอก
มีไม่มี
แต่เราไม่เห็นมีเลย
เอานี่ไง
ไหนอะ
มานี่มาห้องนี้ดิ
ไหนไหน
เอ้ยเอ้ยเราอยู่ไหนวะ
อ้าวไม่ใช่มันทุบได้ ไม่รู้จะรู้รหัสไหมวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนวะมืดอ่ะ โคตรมืดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองกดรหัสดูดิ ทักออกกันดิ
ไอ้นี่เรากลับมาที่ท่อ
กดกดไงวะ
เฮ้ยไปรับหมอกไปรับหมอกที่ท่อ
มามาเดี๋ยวเราไปเราเปิดเปิดไฟใส่หมอกเอง
วะต้องไปทาง
หมอกได้ยินเสียงไหม ออกจากจังวะ
หมอกอยู่ไหนหมอกอยู่ที่ท่อใช่ไหม
เนี่ยอยู่ที่ท่อนะ
มามามาตามเดี๋ยวเราตามไป
ไปรับไปรับไปรับ ทางไหนวะ นี่ไง
โคตรมืดเลย
เนี่ย
เจอยัง
มองเห็นมองหันมาทางนี้หน่อย
ทางไหนอะ ทางนี้
เห็นไฟป่ะ
เอ่อไหนไหนคือทางนี้ นะ
ไฟไฟอ่ะเห็นเห็นไฟป่ะ
นี่ไงมองมองกลับมากลับมา
นี่ไหน
ทางเดิม
เอานี่อ่ะมองนี่
นี่ไหน
นี่ไงไฟ
ซึ่งผีบังตา ไหนอะ
<laughs> หมอกทั้งตัวทั้งใหญ่
นี่ไงไฟไฟอยู่นี่เพื่อน
<laughs>
เอา
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปไหนกัน
เดินไปรับด
นี่เอา
ี
ไม่เห็น
เฮ้ยพี่ <laughs> บอก
นี่บอกไปไหนวะ
บอกโดนบัง
กลับมาหน่อย
เราไม่เห็นทักจริงๆ
<laughs>
เอา
เอาหมอกหาย
ไอ้บอกเอาบอกหายเลย
หมอกกลับมาทางเดิมหมอกกลับมาทางเดิม
อะไรนะ อ่านี่เราเดินไปทางเดิมปะ
เฮ้ยหมอกหายไปไหนอะ เมื่อกี้เห็นเป็นเงาหมอกอยู่
ใช่เหรอ
เออ ชิบหายแล้วทัก <laughs> ไม่ใช่ทักไม่ใช่นี่ทางเริ่มต้น อุ้ยนี่ไงนี่ไง ไปกลับทางนี้
อุ้ยไอ้อ้วน
ไอ้หมอกเดินอะไรบังไว้ด้วย
นำเลยนำเลย เอา
มันติดอะไรนี่
<laughs>
โอ้ยติดตูดไอ้หมอก
เฮ้ย
มาเร็ว
คาบุรีเหรอได้ได้ แล้วเดินไปทางไหนอะ
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้
ซ้ายขวา
เราต้องเอากุญแจไปเปิดนู้นน่ะหมอกเห็นรหัสอะไรไหมเมื่อกี้
ไม่เห็นอะไรเลยนะ
ไม่มีเลขอะไรเลย
เราก็หาทางออกเนี่ย
puzzle
เจ็ดแปดสี่ลองพิมพ์ดู
เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่ไม่รู้อ่ะเราก็เรนดอมเอา
ใช่เหรอ
อ๋อ
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์นี่
มันกดยังไงมัน error หมดเลย อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดอย่างนี้ เดี๋ยวมันต้องพิมพ์ แป๊บนึง หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ เวน รหัสอะไรอ่ะ
แล้วทางนี้เข้ามายังอ่ะ
ยังเลย
เข้าแล้วหมอกไม่มีอะไร
อ้าว ดี
นี่ไงประตู
ไหน
เปิดประตูทัก
เอาประตูประตูทางเดิม
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะไปยังไงวะเนี่ย
กดไงไหมกดไงอ่ะ
ต้องสังเวยชีวิตทักก่อน
เออ แป๊บนึงนะไม่ไหวแล้วใช้การโกงแล้วกัน
ทางเดิมเปล่าโอ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเป็นไรเป็นไรเป็นไร
ไอ้เราวาร์ปแล้วเหรออะไรนี่
<laughs> ดีดีเยี่ยม
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
<laughs> จะ
อะไรวะ
<laughs> เฮ้ยเราอยู่ไหนเนี่ย
เอ้ยอะไรนี่ อะไรวะ
<laughs> บอกเราหลงทาง
เอาอะไรนี่เราอยู่ไหนนี่
หาย
ทักเดินไปดิ
ไออะไรอะเอ้ามืด
เฮ้ยหมอกเรามาอยู่ไหนไม่รู้
เฮ้ยทุกคนอยู่ไหน
เฮ้ย
เรา
รหัสหมอก
อะไร
ไปไม่ได้
หมอกหมอกหมอกอยู่ที่บ้านนั้นไหมหมอก
มองไม่เห็น
อยู่อยู่อยู่
หกสองเก้าหนึ่ง
น่ะ
พิมพ์ไงอะ
หมอกกดพิมพ์พิมพ์ชื่อ
คืออะไรนี่เอ้า
พิมพ์แชทอะ
หก สองเก้าหนึ่ง
ทักเดินออกหาทางออกมา
มันมันมืดอ่ะ
ได้ไหมแล้วกด E ดู หาไฟฉายแถวนั้นดิ
เอาเราตายอ่ะเราตายอ่ะ
เอ้า
เอาเราติดอะไรอ่ะเอา โอ้
หกสองเก้าหนึ่งได้ไหมหมอก
หกสองเก้าหนึ่งมันมันกดพิมพ์ยังไงอะ
มันติดอะไรอ่ะเอา
เฮ้ยมันก็พิมพ์อย่างนั้นนี่แล้วหมอกกด E ดิ
กดกดแล้วกดไม่ได้เอา error อะ
แบบไอ้ทักไฟฉายทิ้งไว้ตรงนี้เลย
มันติดอะไรอ่ะเอา เราออกไม่ได้ไหม
แบบเดี๋ยวเราหาทางกลับ
เราติดอ่ะ
ทักมีมีทางอื่นอะไรกดแล้วกดออกได้ไหม
ไม่มีอ่ะมันติดอ่ะ
ติดอะไรอ่ะ มันกดกระโดดได้ไหม
กระโดดได้
เออดูดิ ทักเดินดีๆเผื่อทักเดินชนเสาหรือเปล่ามันมืดไหม
ไม่ไม่มันมันจะตายแล้วเนี่ยไม่รู้ติดอะไรอ่ะ
ไหนดูดิหมอก
อุ้ย
เฮ้ย
เอ้าอะไรนี่เอ้าโอ้ย มันออกไม่ได้อ่ะ แล้วเราตายแล้วนะ
ไอ้ทัก
ขวาขวาขวา
ใจแตก
ขวา
เนี่ย
ซ้ายซ้ายดูดิซ้ายยัง
ขวา ขวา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 ฐานทัพอยู่นู้น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ขวาเหรอ
ขวาขวา
เนี่ย
ใช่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 
โอ้ยมันติดอะไรวะเนี่ย
อ่าเชิญครับ เชิญครับคุณคุณตูด
นี่ไง
ไม่เอาเรือนหมอกแกล้งอะไรแกเนี่ย
ไอหยอกหยอกอ่ะโบเบโบเบ
หยอกเรื่อยเลยนี่เราเนี่ย
ไหนไฟเหี้ยมองไม่เห็นนะ
อ่ะลองลองเปิดประตูตรงนั้นได้ไหม
ได้ยัง
มันติดอะไรอยู่วะเนี่ย
นี่ไง ถือไฟด้วย
เฮ้ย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 
เดินดีทัก
อุ้ยอุ้ยไฟไฟ
หุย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ทุบมันทุบมัน ทุบมันทุบมันทุบมัน ทุบมันทุบมัน
ทุบมันทุบมันไอ้ขาวทุบมันไอ้ขาว
ลุมมันลุมมัน
เอ้ยไฟอะมองไม่เห็น มองไม่ไฟเหรอมองไม่ไฟฉายเหรอ
ใช่เหรอ
ทักมีไฟฉายเหรอ
มีเนี่ยมันติดตัวเรามาเนี่ย
เอ้าไม่เห็นมี มองมองถือไฟหน่อยมองไม่เห็น ไฟอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ยอืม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 เอาหมดแล้วเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ตายอันตายอัน
ไอ้ทุเรศ
ไม่ตายทักทักทักเลยไม่ลด
ฮะ
ไหนไหน
ทักเลยไม่ลดตีกันเองไม่ลด
เฮ้ยไปสำรวจเร็ว
อืมปูไทยไม่ให้เหรอหยอกหยอกเอามามา
เร็วไปสำรวจกัน
เรื่องกู
ถือไฟมาอันนึง ถือไฟมาคนนึง
ทักถือทักน้ำทักทักมีไฟฉาย
ไม่เกี่ยวเอาไปดิ
นั่นนะทักมีไฟฉาย
ไปเองแล้วไอ้หน้า
เอาอะไรเอาไหนได้วะทักไม่ทักทักทักไม่กลัว
วันนี้เอาตามมาตามมาตามมาทั้งถามไปถามคนพร้อมกันพร้อมกัน
ทักไม่กลัว
เซฟไข่ย้อยเซฟ
ทักนี้ทักนี้นี่นี่อะไรเนี่ย มึงมันมีกล่องวะ เฮ้ยตรงนี้มันมีกล่องหยิบดิ
ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อน
มันติดอะไรวะเนี่ย
ปิดเปิด อ๋อ
กดเปิดประตูก่อน
มันล็อกอยู่มันล็อกอยู่
เปิดประตูก่อนดิ
เดี๋ยวดอล็อกล็อกอยู่
ล็อกอยู่
เดี๋ยวดอล็อก
โอ้
เดี๋ยวดอล็อก
from inside
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพลงอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ตามมา
ตรงนะ ทำเลยไหม
มาทางนี้
ภาระภาระ
เออไม่เล่นแล้วออก
โบเบโบเบ
เดือน โอ
เอ้ย้
ยมัน ทนอะไรวะฮะ
ขวาขวาอุ้ยมีไฟฟ้าช็อต
ไหน
ซ้ายซ้ายนี่เดินมาดูใกล้ๆ
กดดิ
อ๋ออิสมันมันเบื่อมันเบื่อ
ไม่ไม่
เอ๊ะ
บก
อีมันเบื่อ
is born อ่ะ
นะ
brother อ่าไหนในทางนี้ วะ
maybe I can find อ๋อมันต้อง เอ้ยมืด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 
ทางนี้หมอกกับมาหมอก โอ้ย
ข้างหน้ามีอะไรไหมข้างหน้า
อุ้ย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 
มันชนอะไร
อะไรมีมีอะไรมีอะไรข้างใน
ไปเข้าไปดูทักเข้าไปดู
อ๋อแค่นี้เองโอ้
เดินเดินเข้าไป
โอ้แค่นี้
โอ้ยมัน
ที่เดินเข้า
อุ้ยเนื้อเด้งดึงทักเนื้อดึงเนื้อเด้งดึง
ชนกระจังเว้ย
ทักเดินเข้าไปดูเดินเข้าไปในห้องนั้น
เนื้อไอ้หมอก
อุ้ย
โอ
เอาไฟมาสิ้
ตายวางก่อนวางไฟก่อน
เนี่ยเรามีไฟติดอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ทางเนี้ย เฮ้ยหมอก ใครมันเปิดอะไรนักหนาวะ มั่วชิบหาย โอ้ยติดเลยเนี่ย
ติดตูติดตู
ไอ้
ทักถือไฟดิทักถือไฟดิ
ทักติดทัก
ถือไฟดิเร็วมองไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาไปเราเดินนำนะ
เฮ้ยถือไฟด้วยเอาไฟมาด้วย
ไปฮะโอ้ย
มาทางนี้มาทางนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอกแป๊บนึงแป๊บนึงหมอก
เดี๋ยวอุ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยแจ้งเตือน ซอมบี้ซอมบี้มา
เดี๋ยวหมอกเราถือไฟก่อนนะ ไอ้ทักปิดประตูทำไม
ไม่ได้ปิด
ประตูอากาศ โอ้ยกว่าจะออกได้
แม็กอะไรปิดเองนะไม่ได้ปิด
แล้วติดอะไรเนี่ยติดอะไรเนี่ย
ไหนไหน
ติดเก้าอี้
ไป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 
ไฟเร็ว
ข้างหน้านี้ข้างหน้านี้
โอ้ยชีวิต
เฮ้ยเดี๋ยวขวาเผื่อด้านขวามีอะไร
เดี๋ยวฟังก่อนอ่ะเดี๋ยวฟัง
มีแต่หอย
เฮ้ยมีกระสุน
กับร
กระสุนปืนปืนแมก
ฮะ
อย
นัม
ปืนเหรอ
ยิ้มเออ
ไอ้ทักมันได้อีกแล้วทักนำเลย
เออไปดิ
ทักแม่งมีปืนหมอก
ยิงให้หมดเลย
เอาทั้งมีปืน
เออ หมอกน้ำดิเอาไม่หมอกเลือดรถอ่ะ
เอา
เปิดประตูก่อนหมอกเปิดประตู
อันนี้ล็อกห้องนี้ล็อก
ไปงั้นกลับ
เดี๋ยวเชียงนี่ก่อน ล็อกเหมือนกัน แล้วทำไมเขาไม่ทำประตูดีๆทำประตูล่องหน
ประตูล่องหน
ไม่ล็อกไม่ล็อกห้องนี้ไม่ล็อก
หมอกประตูล่องหนไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไหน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 
นั่น
ไม่มีอะไรไปเร็ว
ไหนอะล็อก
นี่
ล็อก เห็นไหม
ไปเถอะอย่าไปยุ่งกับประตูล่องหนเลย
มีแต่หอย
อะไรเนี่ยทอนเอ้ยประตูเขียวประตูเขียว
ทำอะไรไม่ได้
ไป
ทักนำดิมีปืนอะ
กระเป๋าใครอ่ะ
ไม่รู้อะ ทักมีปืนนำเลย
เออหมอกนำหน้าก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราแบ็คแบ็คหลัง
ขวา เอาอะไรอะคนไม่กลัว
เราแบ็คหลังไม่เกี่ยว อย่าพูดเยอะ เดินไป
<laughs> คนไม่กลัว
มีปืนยิงตายหมดเนี่ย
เอาถ้าเราไม่พูดเดี๋ยวคลิปไม่สนุก
ยิงตายหมดนี่เลย
ทักเข้าห้องนี้ห้องนี้เร็ว
ไม่หมอกเปิด
เอาอะไรอะ <laughs> ถือไฟฉายอยู่ไม่ว่าง
ไป เดินไปไม่เกี่ยวคนมีปืน ถือเปิดไป
ไปเลยทักอ่ะ
กลัวอะไรวะฮะ
เข้าดี
<laughs>
กูอะไรวะเข้าดี
โอ้ ยไอ้บอกมันไม่เดินวะ
เฮ้ยนี่ห้องนี้ห้องนี้ทักเข้าเลย
อะไรอ่ะ อะไรคนไม่กลัว
ไม่เกี่ยวกัน
เดี๋ยวเจอคีย์
โอ้ยนะ
โอ้ ยติดเลยไหมเนี่ย
พอจะเข้าก็เข้าไม่ได้
อุ้ยอะไรนะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยกุญแจ
อุ้ยใจอี
เก็บได้เก็บได้
ฟาว the key เฮ้ย
เก็บได้เก็บได้เฮ้ย
ทัก
คุณมีปืน
ไหนอ่ะ
เดินดิ
อุ้ยห้องล็อกอ่ะ
อีกแล้วประตูล่องหน ไปแล้ว จะได้ออกไหมเนี่ย เอ้าห้องล็อก
เอา
เอาชิบหายแล้ว
ชิบหายแล้ว
ตัว
ไปดิเออเดิน
มันล็อกอ่ะมันเดินไม่ได้เอ้า
มันล็อก อุ้ยมาแล้ว
ทางนี้ทางนี้ เก่าทางนี้
โอเคโอเคเดี๋ยวนำเอง
ชนไปแล้วเซเบอร์เลย
นี่ทางนี้ หุย หุยทัก
อะไร
เฮ้ยเราเห็นตัวเลยไม่รู้
ไม่ตก เราไม่ตกใจ
อ่านั้นทักนำ
ไม่เป็นไร
เออนำดิ
เอา
อะไรนี่งงหมดแล้วนี่
มาละ
เอ๊ะห้องนั้นมีอะไรบ้างอ่ะห้องที่แม่เข้า
ห้องนั้นไม่มีอะไรนะ ติดประตูอีกแล้ว โอ้อย่าเข้าเลยตรงนี้
ป่านี้เข้ายัง
ลองกด
อ๋อห้องนี้ไอไอที่มีปืน
E ดูนะ เออห้องประตูเขียวนี่เปล่า ไม่ใช่ ลอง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 ดูประตูทุกบาน
นี่ล็อก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
โอ้ยไฟนี้น่าระเบิดจริงเว้ย
เออไม่เขาไม่ใช่ไฟฉายแต่แรก
เออ
รำคาญเหลือเกิน เฮ้ยห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ
ตัวเข้าใจไหม
ได้เข้าดีทัก
เอาเปิดดิ
มองหยิบไฟฉายมาด้วยดิ ทักเข้าดิ
ไม่
อ๋อร้านตัดผม
นี่ไง
เออแต่ตรงไหนเนี่ย
นี่ไงร้านพ่อทักเอ้ยร้านพ่อหมอนี่
เออแล้วพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเราไม่เกี่ยว
เฮ้ยมีครีมด้วย
อ๋ออันนี้ไหม
กิมนวดเหรอ
เฮ้ย
ได้ไหมไม่เป็นไร
ไอ้ทักอย่าเสียงดังตัวก็หนักเดินเบาๆหน่อย
ไม่เกี่ยวหายตัวเราหนักอะหนักกล้ามเนื้อ
อ๋อ ครับตูดด้วย เดินหมอก
ไอ้หมอก
เดี๋ยว
ติดอะไรอีกเนี่ย
ยิงทิ้งเลยนะไม่ไหวนะ
เอาเอามันทางนำดิ
เฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยหมอกระวังข้างหลัง
ไหมเห็นไหมเห็นไหม
หมอก
ฮะ
อะไรเนี่ย
ในห้องนี้ก่อน อ๋อ
มีกระสุนอยู่หกนัดทำไงดีวะ
ไม่มี <laughs> เก็บไว้ดิ
ถือ
ทักเข้าห้องนี้ทักเปิด
ซ้าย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  ดู เข้าเข้าเข้า
ปติด
<laughs> เข้าดิ
เอาไฟฉายเอาอะไรวะ
ไม่เอา เดี๋ยวเราดูหลังให้
อะไรวะทักเอ้ยปืนก็มี
ยังไง
ไม่เกี่ยว
<laughs> ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวยังไง
ไม่ละยิงละยิงหมดละยิงหมดเนี่ย
นี่หมอกหมอกคานคานรูเดิม
โอ เคโอเค
เดี๋ยวหลังให้
แม่ข้างล่างมี
มีรูอ่ะ
เฮ้ยลงไปแล้ว
เอา
ติดตูดแม็ก
เฮ้ย เฮ้ย เจอนี่หมอกเอาไปซ่อมหมอกเอาไปซ่อมนั้นหมอก
ตู้บล็อก has been
เอาไปซ่อมไฟฟ้า เปิดประตูทีดิ
เดี๋ยวจะ เอาอยู่นิ่งอยู่นิ่งก่อน
มันติดไฟอ่ะ
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆใจเย็น
<laughs>
โอเค
เอาไฟฉายเอาไฟไปด้วย
คือทำไมเกมนี้เขาไม่ทำประตูให้ดีๆอะไอคนมอดนี่ เดี๋ยวเอาติดติดหรอวะเฮ้ย
โอ้โห
โอ้ย
นั่นแหละอ่ะ
มันจะได้ออกไหมนี่
เย้
ไอ้คนน้ำหนังไอ้ยา
พูดมากเลยทักตีตัวเลย
เปิดไฟมา
ไม่เกี่ยวไอ้หมกยิงทิ้งให้หมดเลย
<laughs> นี่นี่หมอกมาซ่อมนี่หมอก
ซ่อมเลยซ่อมเลย ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว
อุ้ย อูนี่นี่อูนี่นี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยสั่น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 เดี๋ยวนะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเราค้างอยู่
ถือไฟ
เอา
เอา
เดี๋ยวเราค้างอยู่
อุ้ยหมอกเฟสสามว่ะไอ้ไม่ใช่ไฟสาม
เจอไหม ไอทรี
เออ
เพราะว่าระวังอาจจะมีพลังต่อ
อ๋อ
ไม่ใช่
พลัง ตรงนี้ทุบดิหมอกทุบดิ ทุบไปเรื่อยเลย
มา สองเนี่ยเหรอ
เออ ไม่มีอะไร ไป
ไป
ตามมาดิตามมาดิตามมาดิ
เฮ้ยปืนหาย
เอาจริงเหรอ
เฮ้ยทุกกล่องเหรอ
เออ
จัดการหมอก
โอเคหมดแล้ว
ไม่มีไปทางนี้ต่อ เฮ้ยนี่ประตูอะไรเนี่ย
เอ้ยไฟโอเค
กดไม่ได้ใช่ไหมงั้นน่าจะห้องนี้แหละ
เปิดมาได้เปิดมาได้
อุ้ย
เชื่อ
โอ้โห
ยิงยิง
สเปรย์เข้าไปดีทักปืนอ่ะ
ไม่เอาไม่หมดน้ำก่อนเดี๋ยวเราเป็นแบ็คหลัง
<laughs> โอ้
ไอ้มาแต่งตัวสวยดิ
ย
อะไรเนี่ยปืน
ไม่เกี่ยวกันโมโอ้ย
เฮ้ยไอ้นี่มีปุ่มเลยไหมล่ะ อุ้ยเชื่อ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 ทักเอ้ยทักทัก
ไอ้อย่าทำ acting ดีดิ
ทัก
เอาทักเขาได้ทำให้คลิปสนุก
นะ เออ
หนุกไรอ่ะแล้วไม่หนุกนี่
ทักกลัวบอกให้ทักกลัว
เออ
ทักกลัว
ไม่มีอารยธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดเลน
โอ้ยมันชนกับ lightsaber พวกพวกนายนี่
ไอเซเบอร์ใหญ่ไหม
เออยาวกันเลย
โอเคอ่ะกลับ
นี่คืออะไรอ่ะ
เหมือน Resident Evil เลยโอ้ย
มันคือชนจาง
ต้องไปหาไอ้นี่ หกเหลี่ยมอะไรเนี่ย
เดินกลับก่อน
เอ้า
มันมีทางขวาด้วยนี่
หมอก
ใช่ไหม ฮะ เกิดอะไรขึ้น เปิดเปิดไว้ก่อนเปิดไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟ
เปิดไว้เปิดไว้ ห้องเอ้ยห้องนี้ก็มี
กดเลย
เอาเปิดไม่ได้อะ
กด E กด E อ๋อต้องเปิดจากนู้นก่อนไหมอ่ะ
เฮ้ย ห้องห้องนู้นเปิดยัง
ทักไปเปิดดิ โอ้ยรำคาญกับไอ้ไฟเวนนี่
เอาไหมเอา
ได้ไหมทัก
เปิดแล้ว เปิดไม่ได้
เราว่าต้องไปเปิดจากข้างในว่ะ ทักไปเปิดจากข้างในดิ
เอ้ยมันมีทางหน้าอยู่นี่
เอาไฟไปด้วย ไม่มันต้องไปปิดในนั้นหรือเปล่า
ยังไงเราลองเช็คทางนี้ก่อนอุ้ยเชี่ยอุ้ยซอมบี้ซอมบี้
นี่ทางนี้มายังนี่ หุ้ยหุ้ย
ยิงยิงปืน
ไอ้ทักปืนมีไว้ทำอะไรล่ะ
ปืน
ยิงอยู่
ปืน
โอ้ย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 
โดนอยู่โดนอยู่
บอกดูชื่อที่ตีดิฆ่าซอมบี้ดิไม่มีชื่อทักสักคำ
แล้วปืนมีหกนัดหมดแล้ว เอาทิ้งแล้วไม่เล่นแล้วเดี๋ยวเนี่ยหมดยิงหมดแล้ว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 ไม่เอาแล้วเดี๋ยว
อะไร
เสียงแฉลงดิ นี่
เออเราไม่ขำนะหมอ
โอ้อะไรเยอะนะ
เออ
อุ้ย
เกมมันต้องสนุกหน่อย
แกชื่ออ่ะนี่ทางนี้ประตูนี้ยังอ่ะ ไม่มีอะไรไม่มี
ขวาร้ายซ้ายดีขวาดีกว่า โอเค
ไม่มีอะไร
ซ้ายซ้าย
แสดงว่าซ้ายไม่ดีแล้ว เอ้ยอะไรเนี่ย
ใช่ไหม
มันติดอ่ะ
ขึ้น มันขึ้นเลยไหมมันขึ้นเลยไหม นั่นน่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เอ้า มันมืดจังวะ เฮ้ย
เดี๋ยวเช็คซ้าย
นี่มีทาง
นี่ก็มีทางเหมือนกันแป๊บนึงนะ
เฮ้ย
นี่มันลงครัวเรามา อุ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ห้อง
ได้ยินเสียงไหม
ห้องเดิมปะ ใครปิดประตูเนี่ย
เปิดตู้เย็นนี่
ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ
ล้างตู้เย็นกับทัก
เฮ้ย
ครับทางนี้ทางนี้ โอ้ยประตูล่องหนเอ้ยสุดยอดพี่หลวง
ที่ได้ยินแถวๆเนี้ย
ไม่มีอะไรนะ
สั่งข้าวหน่อยครับ
กลับมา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 
สั่งข้าวหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
จะบอกจะตายแล้วเดือนเรื่องเหลือหนึ่งแล้วนี่
นี่เหรอ
เออดิ
ใช่ใช่ใช่
ตายหมอกโดนทีเดียวตาย
เดี๋ยวจะคุ้มกันนายเองเสร็จพงษ์
ห้องนี้มีอะไร อ๋อห้องตัดเย็บ ห้องเดิม กลับไปทางเดิมหรือเปล่า เริ่มสับสน ทางนี้ไหม
ทักหรือเปล่า
หัวโหลกทั้งหมดมา
เจออันหนึ่งอะ เห็นไหม เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยจะออกแล้ว
ว้าว
เดี๋ยวจะมีซอมบี้มาเต็มเลยแล้ววะ
รถรถรถ
รถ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  ทิ้งทักไปเลยแม็กแม็กไปรีบไปรีบไปรีบไปทิ้งทักทิ้งทัก
ไปครับ
<laughs> หยอกหยอก เดี๋ยว
Yes
จบแล้ว
Map make my อะไรวะ
เต็ม
Thailand Thank you for playing
แสบแสบแสบ
โอเคนะครับก็จบไปแล้วเนี่ยทักปิดคลิปดิ
แต่ว่านัวนัว
ทักปิดคลิปดิปิดคลิป
ฮะ
คลิปเลย
สำหรับวันนี้นะครับผมก็จบกับเกม Garry's Mod Mod อะไรก็ไม่รู้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลา
อย่าลาไปก่อน